โรงเรียนบ้านดอนไก่ดี มีนโยบายและการสื่อสารนโยบายของผู้บริหารภายในโรงเรียน โดยผู้บริหารและคณะกรรมการสถานศึกษา กำหนดนโยบายโรงเรียนปลอดขยะ โดยใช้หลัก 3RS ในการจัดการขยะ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ อัตลักษณ์ ด้านการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม ถ่ายทอดนโยบายให้คณะครูและนักเรียนได้รับทราบร่วมกัน โดยส่งเสริมให้ครูและนักเรียนเห็นความสำคัญและมีจิตสำนึกร่วมกันในการจัดการขยะ ผ่านการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการดำเนินงานตามโครงการส่งเสริมสร้างความตระหนัก รักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนปลอดขยะ ZeroWasteSchool จัดกิจกรรมให้ความรู้เสริมสร้างจิตสำนึก มีทักษะชีวิต โดยมีเครือข่ายแกนนำสภานักเรียน เป็นแกนนำในการขับเคลื่อนการปฏิบัติกิจกรรม ซึ่งในการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ มีการประชุมชี้แจงนโยบายผ่านการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู และผู้ปกครองนักเรียนทุกระดับชั้น จัดทำป้ายประกาศนโยบายโรงเรียนปลอดขยะ ชี้แจงนโยบายให้นักเรียนได้รับทราบผ่านกิจกรรมหน้าเสาธง มีการประชาสัมพันธ์ ผ่านสื่อออนไลน์ เช่น เพจโรงเรียน กลุ่มไลน์ผู้ปกครองนักเรียน มีการกำกับนิเทศติดตาม และประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ผ่านช่องทางที่หลากหลาย มีแผนการดำเนินงาน โรงเรียนปลอดขยะ โดยกำหนดโครงการกิจกรรมการจัดการขยะในโรงเรียน ตามนโยบายโรงเรียนปลอดขยะในแผนปฏิบัติการ มีการกำหนดปฏิทินการดำเนินงาน และผู้รับผิดชอบในแต่ละกิจกรรม ตั้งแต่ระดับห้องเรียน ระดับสายชั้น และระดับโรงเรียนอย่างครอบคลุม โดยมีแกนนำสภานักเรียนเป็นตัวแทนในการขับเคลื่อนกิจกรรม กระบวนการส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจ และการมีส่วนร่วมจัดการขยะ กระบวนการพัฒนาผู้เรียน และส่งเสริมความรู้ความเข้าใจการจัดการขยะมูลฝอย จากนโยบายโรงเรียนปลอดขยะ โดยใช้หลัก 3RS ในการจัดการขยะ โรงเรียนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ด้านการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม โดยบูรณาการการจัดการขยะในหน่วยการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านการจัดการขยะที่ต้นทาง โดยเริ่มจากห้องเรียน ซึ่งภายในห้องเรียนจะมีการคัดแยกขยะทั่วไป และขยะรีไซเคิล โดยใช้หลัก 3Rs เพื่อสร้างความเข้าใจให้แก่ผู้เรียน ผ่านการปฏิบัติจริง ด้วยกระบวนการ Active Learning ให้สามารถคัดแยกขยะได้อย่างถูกต้อง ตามประเภท และสามารถนำขยะรีไซเคิลกลับมาใช้ประโยชน์ ผู้สอนได้สอดแทรกองค์ความรู้ การจัดการเรียนการสอน และนำขยะมาจัดทำเป็นสื่อการสอน มีการประเมินผลการปฏิบัติโดยการใช้ใบงาน แบบทดสอบ เพื่อประเมินผลความรู้และความเข้าใจในการจัดการขยะ การมีส่วนร่วมของผู้เรียนและบุคลากรภายในโรงเรียน ผู้เรียนและบุคลากรภายในโรงเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะ และนำกลับมาใช้ประโยชน์ผ่านกิจกรรมต่างๆ โดยการจัดฐานการเรียนรู้ให้กับนักเรียนตลอดปีการศึกษา 1. ฐานการเรียนรู้ภายในห้องเรียน มีมุมความรู้และกิจกรรมการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง 2. ฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะรีไซเคิล มีกิจกรรมซื้อขายขยะ นักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียนได้เรียนรู้การคัดแยกขยะ และยังสามารถนำขยะที่คัดแยกแล้วมาขาย เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ 3. ฐานการเรียนรู้ศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนปลอดขยะ ZeroWasteSchool ประกอบด้วยแหล่งเรียนรู้ จัดป้ายนิเทศ วีดิทัศน์ งานประดิษฐ์จากขยะ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิต 4. ฐานการเรียนรู้จุดคัดแยกขยะ เป็นกิจกรรมการสาธิตการคัดแยกขยะ การจัดการขยะประเภทต่างๆ และมีการให้ความรู้ด้านการคัดแยกขยะ 5. ฐานปุ๋ยอินทรีย์และน้ำหมักชีวภาพ เป็นการนำเศษผัก ผลไม้ที่เหลือจากการรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียน สู่กระบวนการทำปุ๋ยอินทรีย์และน้ำหมักชีวภาพ 6. ฐานการเลี้ยงไก่ไข่ นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการเลี้ยงไก่ไข่ การจำหน่ายไข่ไก่ การทำบัญชีรายรับรายจ่าย การคิดต้นทุนกำไร เศษอาหารจากการรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียน นอกจากจะนำไปทำปุ๋ยอินทรีย์และน้ำหมักชีวภาพแล้ว ยังสามารถนำมาเป็นอาหารของไก่ไข่ เป็นการลดต้นทุนอีกด้วย 7. ฐานการเลี้ยงไส้เดือน นักเรียนเรียนรู้กระบวนการเลี้ยง การร่อน การจำหน่ายมูลไส้เดือน การทำบัญชีรายรับรายจ่าย การคิดต้นทุนกำไร นอกจากนี้ยังนำผักที่ไม่สามารถนำไปประกอบอาหารได้ นำไปเลี้ยงไส้เดือน ควบคู่ไปกับมูลวัวเพื่อลดต้นทุนอีกด้วย โรงเรียนยังมีกิจกรรมในการสร้างแรงจูงใจให้เกิดการมีส่วนร่วม ได้แก่ กิจกรรมขวดน้ำสะสมสแตมป์เพื่อแลกของรางวัล การมอบทุนการศึกษาและเกียรติบัตรให้นักเรียนที่สามารถนำความรู้ไปเผยแพร่และต่อยอดให้กับครอบครัวและชุมชนของตนเอง จากการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ ผู้บริหาร ครู บุคลากรในโรงเรียน และนักเรียนได้มีส่วนร่วมในกระบวนการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางทุกคน คิดเป็นร้อยละร้อย จึงทำให้ขยะโรงเรียนบ้านดอนไก่ดี มีปริมาณลดลงอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆ โดยการทำ MOU ร่วมกับเทศบาลดอนไก่ดี ในการรับบริจาคกล่องนม UHT เพื่อนำไปสร้างเป็นหลังคามอบให้กับครอบครัวผู้ประสบวาตภัย ร้านรับซื้อของเก่า รับซื้อขยะประเภทขวดพลาสติก กระดาษ ในราคาที่สูงกว่าราคาตามท้องตลาด จุดเรียนรู้หรือแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนทั้ง 7 ฐาน จัดกิจกรรมบูรณาการทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ซึ่งมีครูผู้สอนและแกนนำทีมสภานักเรียนเป็นวิทยากรประจำฐาน ในแต่ละฐานนักเรียนจะได้รับองค์ความรู้ด้านการคัดแยกขยะ กระบวนการจัดการขยะอย่างถูกวิธี ซึ่งนักเรียนทุกระดับชั้นและทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมสัปดาห์ละ 1 ครั้ง ตลอดปีการศึกษา คิดเป็นร้อยละ 100 การจัดการขยะภายในโรงเรียน โดยใช้หลัก 3Rs เส้นทางการจัดการขยะในโรงเรียน โรงเรียนมีการสำรวจประเภทขยะในโรงเรียน แบ่งออกเป็น 4 ประเภท ดังนี้ 1. ขยะเปียก ได้แก่ เศษอาหาร เศษผักผลไม้
ในแต่ละวันจะมีปริมาณขยะต่อวันประมาณ13%
โดยนำไปทำปุ๋ยอินทรีย์และน้ำหมักชีวภาพ นำไปเป็นอาหารปลา อาหารไก่ และอาหารเลี้ยงไส้เดือน 2. ขยะรีไซเคิล ได้แก่ ถุงนม กระดาษ กล่องลัง ขวดน้ำ
ในแต่ละวันจะมีปริมาณขยะต่อวันประมาณ9%
โดยนำไปประดิษฐ์เป็นดอกไม้ ของใช้ และของประดับตกแต่งสถานที่ 3. ขยะทั่วไป ได้แก่ ถุงพลาสติก เปลือกลูกอม
ในแต่ละวันจะมีปริมาณขยะต่อวันประมาณ77%
โรงเรียนดำเนินการส่งเทศบาลเพื่อกำจัดอย่างถูกวิธี 4. ขยะอันตราย ได้แก่ หน้ากากอนามัย หลอดไฟ ถ่านรีโมท
ในแต่ละวันจะมีปริมาณขยะต่อวันประมาณ1%
โรงเรียนนำส่งเทศบาลเพื่อกำจัดอย่างถูกวิธี เมื่อทราบปริมาณขยะในแต่ละวันแล้ว โรงเรียนได้นำข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อปรับปรุงพัฒนาเส้นทางการจัดการขยะของโรงเรียน มีการเปรียบเทียบการจัดการขยะก่อนและหลังดำเนินงาน โรงเรียนปลอดขยะ กิจกรรมการคัดแยกขยะทั้ง 4 ประเภท ตามหลัก 3Rs โรงเรียนบ้านดอนไก่ดี ส่งเสริมให้มีการลดขยะที่ต้นทาง เพื่อลดขยะที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียนผ่านกิจกรรมดังนี้ 1. Reduce การลดการใช้ โรงเรียนบ้านดอนไก่ดี รณรงค์การใช้ภาชนะส่วนตัวมาใส่อาหารและเครื่องดื่ม
2. Reuse
การนำกลับมาใช้ซ้ำ เช่น บรรจุภัณฑ์หรือภาชนะต่างๆ ได้แก่ กะละมังที่ไม่ใช้แล้ว ถุงน้ำยาล้างจานจากโรงอาหาร นำกลับมาปลูกผักสวนครัว เสื้อผ้าเก่านำไปบริจาค หรือนำมาใช้ถูพื้น
3. Recycle
การนำกลับมาใช้ใหม่ โดยคณะครูบุคลากรในโรงเรียนและนักเรียนทุกคนได้ร่วมดำเนินการคัดแยกขยะประเภท ขวดแก้ว กระดาษ พลาสติก โลหะ เลือกซื้อสินค้าที่นำกลับมารีไซเคิลได้ เช่น กิจกรรมการทำดอกไม้ประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ การทำเปเปอร์มาเช่ เป็นต้น จากการรวบรวมข้อมูลปริมาณขยะแต่ละประเภท โรงเรียนสามารถนำขยะเปียก ขยะรีไซเคิล เข้าสู่กิจกรรมการเรียนรู้ตามฐานเรียนรู้ คิดเป็นร้อยละ 100 ส่วนขยะทั่วไปและขยะอันตราย โรงเรียนได้ให้ความรู้ในการจัดการขยะแก่นักเรียน และนำส่งให้เทศบาลเพื่อกำจัดอย่างถูกวิธี นวัตกรรมการจัดการขยะของโรงเรียน จากการที่โรงเรียนจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ ด้านการจัดการขยะที่ต้นทาง รวมทั้งการสร้างความเข้าใจให้แก่นักเรียน นักเรียนสามารถคัดแยกขยะได้อย่างถูกต้องตามประเภท และการนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ รวมทั้งการบูรณาการกับหลักสูตรการเรียนการสอน สอดแทรกองค์ความรู้ การคิดวิเคราะห์ ก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ พร้อมทั้งนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ในการจัดการขยะภายในโรงเรียน ส่งผลให้เกิดนวัตกรรม รีไซเคิล สู่งานศิลป์ โดยชมรมเปเปอร์มาเช่ และการนำกระดาษที่ไม่ใช้แล้ว เศษผัก ผลไม้ มาทดลองเลี้ยงไส้เดือน ผสมกับมูลวัว เพื่อลดขยะที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนอย่างคุ้มค่า และสร้างกระบวนการคิดใหม่ๆ ให้แก่นักเรียนอีกด้วย
จากการเก็บรวบรวมปริมาณขยะตามแบบฟอร์มบันทึกข้อมูลปริมาณขยะในภาพรวมของโรงเรียน ประมาณ 44.10 กิโลกรัมต่อวัน ขยะที่นำกลับมาใช้ประโยชน์ ผ่านกิจกรรมการจัดการขยะ คิดเป็นร้อยละ 66 ปริมาณขยะที่ส่งกำจัด คิดเป็นร้อยละ 34
นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมในทุกกิจกรรม ได้ซึมซับและปฏิบัติตนจนเป็นนิสัย มีวินัย มีลักษณะนิสัยรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม และเกิดเป็นวัฒนธรรมในโรงเรียนด้านการจัดการขยะและความสะอาดของโรงเรียนบ้านดอนไก่ดี ความยั่งยืนและต่อเนื่องของการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ โรงเรียนบ้านดอนไก่ดีมีการวางระบบบริหารจัดการขยะของโรงเรียน และมีแผนดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะตั้งแต่ปี 2553 ถึงปัจจุบัน กำหนดผู้รับผิดชอบ แต่งตั้งคณะทำงาน มีการจัดกิจกรรมให้กับผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น จนกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กร นักเรียนสามารถนำกระบวนการจัดการขยะไปปฏิบัติที่บ้าน และชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่ได้ จึงส่งผลให้เกิดความยั่งยืนและต่อเนื่องในการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะของโรงเรียนบ้านดอนไก่ดี
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายตุลการตัวอยู่มุนครับอยู่ชั้นอ.3/2ครับตอนนี้ผมจะมาคัดแยกขยะครับ อันนี้คือขวดน้ำครับต้องเอาไว้ที่ตรงนี้ครับ ถ้าเป็นขวดครับถ้าเป็นกล่องนมต้องเอาไว้ตรงลูกขาวครับ ถ้าเป็นพวกกระดาษต้องเอาไว้ตรงนี้ครับ ผมจะคัดแยกตรงนี้ผมจะคัดแยกขยะให้หมดเลยครับ
สวัสดีค่ะดิฉันผู้ปกครองเด็กหญิงรัศมีโอฬารกิจทวีกุลชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะบ้านเราจะมีขยะอยู่3ประเภทคือ1ขยะอันตรายขยะเปียกและขยะรีไซเคิลขยะอันตรายได้แก่แมสนะคะแมสบ้านเราใช้เสร็จแล้วจะเก็บแยกต่างหากนะคะจะเป็นแบบนี้2ขยะรีไซเคิลได้แก่ขวดนะคะน้องจะทำการแยกขวดไว้ต่างหากเพื่อที่จะไปสะสมสแตมป์เพื่อแลกของรางวัลที่โรงเรียนนะคะ3ขยะเปียกขยะเปียกบ้านเราจะแยกเป็น2แบบ1คือขยะทั่วไปก็คือใส่ถังขยะ2จะเป็นเปลือกไข่นะคะเปลือกไข่เราจะทำการแยกไว้นะคะแล้วเราก็จะนำไปใส่ต้นไม้เพื่อที่จะเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้นะคะ
นอกจากนี้
เรียบร้อยค่ะ
โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการจัดการขยะ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ รวมกับเกษตรทฤษฎีใหม่ โคกหนองนาของโรงเรียนบ้านดอนไก่ดี โดยนำแหนในบ่อเลี้ยงปลามาใช้ให้เกิดประโยชน์ เช่น นำมาเลี้ยงไส้เดือน ทำปุ๋ยหมักชีวภาพ เป็นต้น จากนั้นนำมูลไส้เดือนและปุ๋ยหมักชีวภาพไปใส่แปลงผัก ผักที่ได้นำไปประกอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียน เศษผักนำกลับมาเลี้ยงไก่ เลี้ยงไส้เดือน และทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ซึ่งเป็นกระบวนการหมุนเวียนการจัดการขยะภายในโรงเรียน ควบคู่กับการจัดกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น กิจกรรมเติมชีวิต กังหันตีน้ำ เพื่อเป็นการเพิ่มออกซิเจนในน้ำ เครื่องพ่นไอหมอก เป็นการช่วยลดปัญหา PM 2.5 ฝุ่นละอองในอากาศจากโรงงานอุตสาหกรรม และช่วยลดอุณหภูมิในช่วงฤดูร้อน จากการดำเนินกิจกรรมการจัดการสิ่งแวดล้อม เชื่อมโยงส่งเสริมกิจกรรมการจัดการขยะได้อย่างเหมาะสม อาทิ การดูแลรักษาระบบนิเวศ การเพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยการปลูกต้นไม้ ไม้ประดับ รวมทั้งการไม่เผาขยะและกิ่งไม้ใบไม้ต่างๆ การรณรงค์การทิ้งขยะ เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อลดมลพิษทางอากาศ การคำนึงถึงการลดภาวะโลกร้อน ทุกกิจกรรมการจัดการทรัพยากรธรรมชาติในโรงเรียนนั้น ย่อมแสดงถึงโรงเรียนมีการบริหารจัดการขยะได้อย่างเหมาะสมและยั่งยืน